ปกติแล้วถ้ายังไม่มีแสงเนี่ยนะ ก็คือแผงเนี่ยตัวนี้มันก็จะอะไรครับ มันก็จะจะจะดับหมดใช่ไหมคราวนี้ถ้ามีแสงเข้ามามันต้องติดหมดนะครับ ถ้าติดหมดรีเลย์ก็จะดังแต๊ก ก็คือหยุดทำงานจะไม่มีไฟดวงนี้ให้เห็นนะครับ ตัวนี้คือไม่มีแสงเลย ไม่มีแสงคือมีมีวัตถุมาตัดแสงอยู่นั่นเอง ก็เลยมีไฟติดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณปรับนะครับ คุณคุณใส่แสงเรียบร้อยแล้วนะครบถ้วนแล้วเนี่ยมันไอ้รีเลย์ตัวเนี้ยไฟตรงเนี้ยมันต้องติดต้องดับนะครับ ภายในสี่วินะครับ เวลาชนเนี่ยนะภายในสี่วิมันจะติดให้เห็นก่อน ถ้าเกิดว่าเอ่อนั่นเร็วเกินไปเดี๋ยวมันจะไม่ได้ยินเสียง แล้วก็จะไม่ได้ จะไม่ได้ยินไม่เห็นแสงไฟนะครับ ผมตั้งไว้ที่ประมาณสี่วินะครับ อ่ะเดี๋ยวลองดู เดี๋ยวผมจะปรับตัวนี้ก่อน ปรับให้ดูนะ ลอง test อ่ะเริ่มแรกเลยเราเอาคุณคุณเริ่มแรกคุณก็แยกแยกสายนี้ออกมาก่อนเลยอันดับแรกนะ แยกมาเพื่ออะไรครับ เพื่อจะดูไฟนะ ถ้าปรับเรียบร้อยแล้วก็โอเคครับ อ่ะมาดู เดี๋ยวผมจะตั้งให้ติดให้หมด ตั้งให้ติดหมดเปรียบเสมือนว่ามีไฟ อ่ะดวงที่หนึ่งติดละดวงที่สองติดละดวงที่สามติดละดวงที่สี่ติดละ อ่ะเหลือแผงนี้เห็นนะมือเดียวไม่ค่อยถนัดขออนุญาตนิดนึงโอเค ติดแล้วนะ ติดแล้ว แต๊กเลย อันนี้ต้องดับทันทีนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าตอนนี้ไฟครบนั่นเองนะครับ ก็คือและไม่มีการเตือนไง ไม่มีการเตือน ไม่มี ไม่มีอะไรวัตถุเข้ามาตัด คือถ้าเกิดว่าไม่มีวัตถุเข้ามาตัดเลยไฟทุกดวงต้องต้องต้องติดหมดแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเซนเซอร์เสียนะ คุณต้องปรับตัวนี้ สมมุติเซนเซอร์ไออันแรกไม่เสีย คุณก็มาดูว่ามันสายไหน สมมุติว่ามันเป็นอันนี้ มันเสียใช่ไหมคุณต้องการ disable อันนี้คุณก็ปรับให้มันติดนะ ปรับตรงจูนเนี้ยติดนะ แต่ปกติแล้วถ้าไม่มีแสงต้องดับ ถ้ามีแสงต้องติด ถ้าต้องการ disable มันปรับจนติดในขณะที่ยังไม่มีแสง เข้าใจใช่ไหมครับ อ่ะ คราวนี้ผมจะลองปรับให้ดับดูนะ พอปรับให้ดับเกิดอะไรขึ้น รีเลย์ต้องทำงานแป๊กเลย เพราะว่าอะไรครับ เหมือนกับวัตถุมันชนนะครับ เห็นไหมทางแต๊กเลยไหมไฟติดได้ไหมเห็นไหมครับ ไฟติดเลยไหมอ่ะ คราวนี้ผมตัดปรับกลับ ปรับกลับนะครับ ปรับให้ให้มันติดอะนะ อ่า ติดภายในสี่วิครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แป๊บ อ่า มันจะเตือนนานๆนิดนึงนะครับ โอเคนะ คงพอเข้าใจนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการ test ก็คือ นะวิธีการ test ก็คือเราสามารถ test โดยการปรับให้มันติดหมด ติดหมดเปรียบเสมือนมีแสงเข้ามาตลอดเวลา นะครับ พอเราปรับ ไม่ให้มันมีแสง มันก็ติดรีเลย์ก็ทำงานนะ อ่าคราวนี้ติดสี่วิ หนึ่ง สอง สาม สี่ แป๊บ อ่า โอเค เพราะฉะนั้นถ้าต้องการให้ disable ตัวไหนก็ปรับให้ติดไปเลยนะ ต้องการยกเลิกตัวไหนปรับให้ติดไปเลย ในขณะที่ไม่มีไฟนะครับ โอเคนะครับ ผมอาจารย์ประเสริฐครับ ในขณะที่มีไฟต้องดับหมดนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ